สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะ กับเรื่องราวดีๆจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ทั้งหลักสูตรการเรียนการสอนที่น่าสนใจ การบริการวิชาการงานวิจัยและอื่นๆค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้วลัยลักษณ์สู่สังคมกับดิฉันชนทิชาลิมปิติพาคุณผู้ชมมาพบกับหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ถือว่าเป็นหลักสูตรที่คนเก่งหลายๆคนนะคะ อยากจะเรียนแล้วก็เป็นหลักสูตรในฝันของน้องๆหลายคนเลยค่ะ วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆคนไหนนะคะ อยากสมัครนะคะ อาจารย์บอกว่าโหได้รับความนิยมมากๆ ยังมีที่ว่างอยู่ไม่มากแล้ว เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองคณบดีจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะต้อนรับนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัมปนาทสุขมากค่ะสวัสดีอาจารย์ค่ะต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้หลายหลักสูตรคือได้รับความนิยมมากๆยิ่งโดยเฉพาะหลักสูตรน้องใหม่ <laughs> เลยนะคะ ก็คือ เป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่ไม่ว่าจะเปิดมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ ประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์น้องๆ
ครับ
คนเก่งให้ความสนใจมากๆ วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เรามีหลักสูตรอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับเรามีการเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกตั้งแต่ปี
ค่ะ
2542 นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามี
โอ้ตั้งแต่เปิดมหาลัยเลย อืม
นักศึกษาปัจจุบันเนาะอยู่ 23 24 รุ่นละ
อ๋อ
นะครับสำหรับน้องที่จะเข้าในรุ่นปี 65เนี่ยจะเข้ามาเป็นรุ่นที่ 25 นะครับ
ไม่ธรรมดาเลย
ครับก็หลักสูตรณปัจจุบันนะครับเรามีการเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด
<laughs> ค่ะ
6 หลักสูตรนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอไล่เป็น
ได้เลย
รายหลักสูตรดังนี้นะครับ
ค่ะ
ครับหลักสูตรแรกก็คือวิศวกรรมโยธานะครับหลักสูตรที่
ค่ะ
2 วิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรที่3นะครับวิศวกรรมเครื่องกลและหุ่นยนต์นะครับอันนี้เป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งเปิดรับเป็นปีที่2นะครับหลักสูตรที่4นะครับก็คือวิศวกรรมเคมีและเคมีเภสัชกรรม
อืมเครื่องกล อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะหลักสูตรที่5คือ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์นะครับและหลักสูตรหลักสุดท้ายก็คือปิโตรเคมีและพอลิเมอร์ครับอันนี้คือทั้ง
ค่ะ อืม
6 หลักสูตรของสำนักวิชา วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
ถือว่าครอบคลุมแทบทุกศาสตร์เลย
ครอบคลุมทุกศาสตร์ครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นสายการก่อสร้างสายโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสายพวกเครื่องกลและจักรกลเราก็เปิดครอบคลุมแล้วครับ
ทุกศาสตร์วิศวะเลยใช่ไหมคะ อืม อืมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจวิศวะที่นี่นะคะลองมาศึกษารายละเอียดดูว่าตัวเองอะชอบแบบไหนแล้วปกติแล้วน้องๆเขาจะรู้ได้ยังไงคะอาจารย์ว่าเขาอยากเรียนอันนี้อันนี้หรือว่าอยากจะศึกษาข้อวิศวะแบบไหน
ตอนแรกต้องถามตัวเองก่อนว่า
อืม
เรียนสำหรับน้องที่จะมาสมัครเนี่ยนะครับจะต้องเป็นนักศึกษาที่เป็นน้องนักเรียนนะครับที่เรียนสายวิทย์คณิตนะครับภาคสามัญมีเกรดเฉลี่ยมากกว่า
ค่ะ
2.50 ขึ้นไปนะครับที่
อืม
น้องส่งในขณะนี้นะครับเป็นอยู่ในรอบของการรับ portfolio รอบ 1.5 น้องเขาก็จะทำการสะสมเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนและด้านกิจกรรมต่างๆนะครับจัดทำรูปเล่มแล้วก็ส่งเข้ามาในระบบของ
เก็บคะแนน อืม ค่ะ
entry.wu.ac.th นะครับน้องๆก็จะ ส่งข้อมูลเข้ามานะครับคณาจารย์ในแต่ละหลักสูตรหัวหน้าสาขาหรือว่าอาจารย์ที่รับผิดชอบในการรับนักศึกษาเนี่ยก็จะเอาผลงานน้องๆเข้ามาดู
อื
นะครับทีนี้คำถามว่าแล้วน้องจะรู้ได้ไงว่าน้องถนัดอย่างไรควรจะไปโยธาควรจะไปไฟฟ้านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลักสูตรวิศวกรรมเนี่ยพื้นฐานของการเรียนเนี่ยก็คือวิทยาศาสตร์
ม ถนัดอะไรบ้างอืมใช่ใช่ อืม
น้องๆก็จะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์เคมีฮะแต่ชีวะเราไม่ได้ใช้เนาะเราก็จะไม่พูดถึงนะครับสำหรับน้องๆเนี่ยที่มีความถนัดทางด้านฟิสิกส์นะฟิสิกส์หนึ่ง ถ้าไปน้องๆเขาจะรู้ดีนะครับว่าฟิสิกส์หนึ่งก็คือพวกกลศาสตร์
กลศาสตร์อืม
แต่ฟิสิกส์2ก็คือไฟฟ้า
อืม
นะถ้าน้องๆเนี่ยมีความถนัดทางด้านฟิสิกส์หนึ่งกลศาสตร์ได้ดีนะน้องๆก็จะมาทางด้านโยธา
อืม
นะครับหรือว่าถ้าน้องๆมีความถนัดทางด้านฟิสิกส์ทางด้านไฟฟ้านะครับน้องๆก็จะเข้าหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้านะนอกจากนั้นหลักสูตรใหม่ๆของมัธยมศึกษาเดี๋ยวนี้ก็มีคอมพิวเตอร์
อืม
มี programming นะครับก็ถ้าน้องๆมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในด้านพวกนี้นะครับก็จะไปในหลักสูตรของคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์หรือว่าวิศวกรรมเครื่องกลและหุ่นยนต์
คอมพิวเตอร์เครื่องกล
นะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่างกัน
อืม ค่ะ
นะและสุดท้ายคือถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีความถนัดในหลักสูตรของเคมี
เคมีมาเคมีเลย
วิชาวิทยาศาสตร์เคมีพื้นฐานนะครับก็มีอยู่2หลักสูตรที่เราเปิดรับก็คือวิศวกรรมเคมีและเคมีเภสัชกรรมและอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือปิโตรเคมีและโพลิเมอร์
อืม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเขาเรียกว่าความถนัดของตนเองแล้วก็ลองเลือกวิศวะที่ตนเองคิดว่าน่าจะมีความสุขเมื่อมาเรียนที่นี่เนาะเพราะถ้าเรียนกับสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบเราก็จะเรียนได้ดีนั่นเองนะคะอาจารย์
ความถนัดของน้องๆเอง ใช่ครับ ครับ
นะคะอาจารย์คิดว่าจุดเด่น ของวิศวะมวลัยลักษณ์คืออะไรเพราะว่าเพียงว่าวิศวะเนี่ยมีหลายมหาลัยเลยนะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับก็จุดเด่นอันนี้ผมพูดในภาพรวมทั้ง6 หลักสูตรที่เหมือนกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับหลักสูตรที่จะต้องมีการรับรองจากสภาวิศวกรนะครับในที่นี้ก็จะมีอยู่4หลักสูตรใน6หลักสูตรนะครับก็คือวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมเคมีทั้ง3หลักสูตรนี้นะครับณปัจจุบันการรับนักศึกษาในรอบปี65เนี่ยนะครับหลักสูตรได้รับการผ่านการรับรองจากสภาวิศวกร
ได้เลยค่ะ ค่ะ อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหลักสูตรเครื่องกลและหุ่นยนต์เนี่ยนะครับยังอยู่ในกระบวนการขอ
อื ม
การรับรองนะครับซึ่งในขณะนี้กำลังรอผู้ทรงคุณวุฒิจากกรุงเทพนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องกลเนี่ยนะครับเป็นศาสตราจารย์เป็นวิศวกรนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับเขาจะลงมาประเมินหลักสูตรนะครับซึ่งทางท่านคณบดีหรือและท่านหัวหน้าสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับรอผู้ทรงลงมานะครับดังนั้นในหลักสูตรทั้ง4หลักสูตรที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะครับนักศึกษาที่มาเรียนกับวิศวะที่มวลหรือว่าไลลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับจะมี
ค่ะ อืม
ความสามารถในการไป ยื่น ขอสอบใบประกอบวิชาชีพได้อย่าง
Yes
100% ครับอันนี้คือจุดเด่นแรกนะครับ
อืม
และในหลักสูตรที่ไม่มีสภาวิชาชีพ นะครับก็คือวิศวกรรม
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์นะครับแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับทางมหาวิทยาลัยเราก็จัดการสอบ
ค่ะ ค่ะ
Exit Exam ไว้นะครับแล้วก็หากนักศึกษามีความสามารถนะครับที่สอบผ่านนักศึกษาก็จะได้ใบรับรองนะครับว่าเป็นนักศึกษาที่มี
อืม
คุณสมบัตินะครับสำเร็จการศึกษาในด้านวิชาการและการประกอบอาชีพในด้านคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์แรกนะฮะ
อืม ค่ะ
จุดเด่นที่2เลยนะครับเรามีการ สหกิจศึกษา8เดือน นะอันนี้ถือว่าเป็นมหาลัยเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีการสหกิจศึกษายาวนานถึง8เดือน
อืม ค่ะ
นะครับถามว่าโหยพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะ
ยาวเลย
รู้สึกว่าโหลูกจะต้องมันนานมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราส่งนักศึกษาของเรานะฮะไปฝึกงานนะครับสหกิจศึกษานะครับก็คือการไปฝึกงานการประพฤติตัวนะครับหรือว่าการ
นานจังเออไปไกลเออ
ไปใช้ชีวิตอย่างรุ่นเหมือนกับรุ่นพี่วิศวกรนะครับ
อือหือ
แต่ในตลอดระยะเวลาทั้ง8เดือนเนี่ยนะครับ เราจะมีทีมคณาจารย์นะครับในการดูแลติดตามการใช้ชีวิตนะครับการทำงานนะครับนักศึกษาก็จะมีการคอนแทคกับอาจารย์
ตลอดเลย
ทุกๆใช่ฮะโดยตรงได้เลยครับอันนี้คือจุดเด่นที่2นะครับระยะ
นะคะ อืมค่ะ
การฝึกงาน8เดือนนะ จุดเด่นที่3นะครับเรามีการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยคณาจารย์ที่มีคุณภาพนะครับ นอกจาก เรามีหลักสูตรที่มีคุณภาพแล้วนะครับเรามีอาจารย์ที่มีคุณภาพด้วยนะครับอาจารย์ทุกท่าน 100% ผ่านการอบรม นะครับและการรับรองจาก UKPSF นะครับถามว่า UKPSF คืออะไรก็คือการเป็นรูปแบบการเรียนนะครับเป็นมาตรฐานการสอนนะครับจากประเทศอังกฤษนะฮะว่าคณาจารย์ที่จะได้รับรองจะต้องมีกระบวนการการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรฐานนะครับนักศึกษาจะมีความรู้นะครับได้เรียนกับอาจารย์ที่มีคุณภาพนะครับได้เรียนกับหลักสูตรที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม อืม
กระบวนการการเรียนการสอนที่ทำให้น้องๆเนี่ยนะครับ เกิดความเข้าใจคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม
นะครับได้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็มีการทำงานเป็นทีมนะครับอันนี้คือกระบวนการการเรียนการสอนของเรานะครับ
ค่ะ อืมนะคะโหจุดเด่นเยอะ
จุดเด่นเยอะนี่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้เล่าท้ายๆ
<laughs> เยอะเลยเล่าตอนอื่นบ้าง นะคะนี่คือแค่จุดเด่นแค่3อย่างที่อาจารย์บอกคือมีการรับรองจากสภาวิศวกรรมนะคะทุกหลักสูตรเลยก็ว่าได้ส่วนหลักสูตรที่ไม่มีเนี่ยก็มี exit exam เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าผู้ประกอบการหรือว่าผู้ใช้บัณฑิตของเราเนี่ยจะได้บัณฑิตที่มีคุณภาพทำงานได้อย่างแน่นอนเพราะน้องมีองค์ความรู้เต็มที่อยู่แล้วนะคะที่สำคัญคือสหกิจศึกษาถึง8เดือนนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าไปปุ๊บเนี่ยน้องๆสามารถที่จะ
ใช่ครับ
ทำงานได้เสมือนกับเป็นวิศวกรจริงๆนะคะอาจารย์นี่คือที่เราเน้นหนักมากๆนะคะและที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่น้องไปสหกิจแล้วเป็นเหมือนใบเบิกทางได้งานทำมาเลยก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยพยายามที่จะให้น้องๆเมื่อเข้ามาเรียนที่วลัยลักษณ์ของเราที่สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์นะคะช่วงนี้ยังเป็นช่วงการรับสมัครณวันที่เราบันทึกเทปเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ยังอยู่ใน ช่วงของ TCAS 1.5 นะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ
1.1 ถึง 1.5 ตอนนี้นะคะ
การรับสมัคร 1.1 เนี่ยเปิดตั้งแต่เกือบ 5 เดือนที่ผ่านมานะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ในรอบของการรับสมัคร
อืม
1.5 นะฮะณขณะนี้นะครับมีนักศึกษามายืนยันสิทธิ์กับเราแล้วนะครับ มากเกินกว่า เขาเรียกว่านะครับแต่ละหลักสูตรเนาะคือเกินไปละ
เกินเป้าที่ตั้งไว้ <laughs> โอเคยังมีที่ว่างให้น้องอยู่
เกินเป้าหมายไปละแต่เราก็ยังรับได้อยู่นะครับเราคิดว่า ถ้าน้องมีความตั้งใจอยากจะเรียนมีความสามารถที่อยากจะต้องการเรียนผ่านคุณสมบัติการคัดกรองจากหัวหน้าหลักสูตรนะครับของทุกหลักสูตรเนี่ยนะครับเราก็พร้อมที่จะรับนักศึกษาเข้ามานะครับ
นะคะคือ 1.5 อาจจะไม่ทันนะวันที่เรา on air นะคะแต่ว่าก็คือยังมีรอบ2อยู่เป็น
ครับ
TCAS รอบที่2ก็คือเป็น
เป็นรอบโควต้า
14 จังหวัดภาคใต้
ใช่ครับ
นะคะรอบนี้น้องๆต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าสมัครรอบนี้
ครับโดยทั่วไปนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เกณฑ์ที่คล้ายๆกับการรับสมัครรอบ portfolio นะครับก็คือน้องอยู่
ค่ะ
เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนนะครับแผนวิทย์คณิตนะครับมีเกรดเฉลี่ยมากกว่า 2.50 ขึ้นไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
สามารถสมัครได้มาผ่านมาที่เว็บไซต์ entry.wu.ac.th นะครับอาจจะมีการแนบ portfolio เข้ามานะครับตามเงื่อนไขของแต่ละสูตรนะครับน้องๆก็สามารถไปเข้าเว็บไซต์
อืม
entry.wu.ac.th นะครับในการดูข้อ กำหนดเฉพาะของแต่ละหลักสูตรได้นะครับบางหลักสูตรอาจจะต้องการ สัมภาษณ์บางหลักสูตรอาจจะ
ค่ะ
ประเมินผลจากผลการศึกษาของน้องๆก็รับเข้ามาก็มีครับ
อืม อืมแล้วแต่หลักสูตรแล้วแต่หัวหน้าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันทั้งเรื่องเกรดเฉลี่ยนะคะศึกษาข้อมูลให้ดีๆว่าเราอยากจะเรียนหลักสูตรไหนเพราะว่ามีทุกหลักสูตรจริงๆที่นี่นะคะมันก็คือ
แล้วแต่
ในส่วนของรอบที่2ก็น่าจะประมาณช่วงกุมภานะคะอาจารย์
กุมภาพันธ์นะครับน่าจะรับช่วงกุมภาถึงมีนานะครับใช้เวลา
นะคะ แต่จริงๆแล้วเพลงเชื่อว่าน้อง น่าที่จะตัดสินใจการเผลอๆรอบ 1.5 เนี่ยอาจจะแบบได้เต็มโควต้าของเราแล้วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีความสนใจทางด้านวิศวกรรมนะคะอย่ารอช้านะคะยิ่งรอบหลังๆไปที่นั่งเราก็จะยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ น้อยลงเรื่อยๆครับ
นะคะอย่าชะล่าใจเลยทีเดียวค่ะคราวนี้มาที่อาจารย์เล่าถึงเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าความพร้อมของอาจารย์แล้วว่าที่นี่เรามีอาจารย์ที่มีได้รับประกาศนียบัตร UKPSF ซึ่งสำคัญมากๆในที่อธิการท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ท่านค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนให้น้องๆรู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นนะคะและที่สำคัญคือความพร้อมของอาจารย์เรามีอาจารย์ที่ มีความเชี่ยวชาญในสาขาเฉพาะทางใช่ไหมคะอาจารย์ยกตัวอย่างดีกว่าว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับไหนบ้างจากที่ไหนยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็ขอนำเรียนน้องเพลงกับผู้ชมนะครับก็คืออาจารย์เราเนี่ยร้อยละ
ค่ะ
95%เนี่ยสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก
โอ้ด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลย
นะฮะเป็นด็อกเตอร์ทางนั้นเลยนะครับ
แล้วก็มีตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการมากกว่าร้อยละ 70นะครับเรามีตำแหน่งทางวิชาการ
อืม นะคะ
นะครับทีนี้น้องๆถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมาเรียนกับอาจารย์ที่มีตำแหน่งทางวิชาการนะครับ
<laughs> ใช่ อ่า
ก็ขอต้องเล่าย้อนหลังเนาะว่าตำแหน่งทางวิชาการพวกนี้นะครับมันเกิดจากการที่อาจารย์ท่านเนี่ยนะครับทำงานวิจัย
อืม
คิดวิเคราะห์ได้และทำเขาเรียกว่าอะไรให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาและนำเทคโนโลยีใหม่ๆที่ได้จากการวิจัยนั้นกลับมาสอนน้องๆอีก
อืมฮึ โอ้โห
นะดังนั้นก็เป็นผลพลอยได้ที่น้องๆเนี่ยนะครับจะได้เรียนกับคณาจารย์นะครับที่มีการอัปเดตเนื้อหาสาระองค์ความรู้ของรายวิชาตลอดเวลา
อืมไม่ใช่เรียนแบบอาจารย์ที่มีข้อมูลเก่าสมัย 20 ปีที่แล้วไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ากว่าอาจารย์จะได้
ใช่
ตำแหน่งทางวิชาการมาอาจารย์ผ่านงานวิจัยมาตั้งหลายต่อหลายชิ้นเนี่ยนะคะและที่สำคัญคือหลายๆท่านนะคะกว่าครึ่งเนี่ยงานวิจัยของคณาจารย์เนี่ยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่มีควอไทล์สูงๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับก็คือวิศวะเนี่ยเราก็เป็นหลักสำนักวิชาต้นๆนะครับเป็นหนึ่งในสามเลยที่มีการตีพิมพ์อยู่ใน
อืม
quartile ของฐานข้อมูล Scopus เนี่ย
ค่ะ
นะครับมากกว่าร้อยละ 80%อยู่ใน Q1 และ Q2 เลยครับ
สุดยอดมาก เพราะฉะนั้นนะคะ คือมาเรียนกับคนเก่งระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้นะคะน้องๆในเรื่องของการมีผลงานวิจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็มั่นใจได้ว่าน้องๆกลับไปน้องๆจะได้ความรู้ทางวิชาการที่แน่นมากๆที่สำคัญคือการปฏิบัติก็ไม่แพ้กัน
ใช่ครับก็คือหลักสูตรของต่างๆเนี่ยเราเขียนเราถูกกำหนดมาจากสภาวิศวกรแล้วนะครับว่าหลักสูตรทางด้านวิศวะเนี่ยนักศึกษาจะต้องได้เรียนในห้องเรียนและจะได้ต้องลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะใช่ครับเรามีห้องแลบที่ทันสมัย
นะคะ อืม เราต้องมีห้องแลบ อืม
นะครับมีอุปกรณ์เครื่องมือที่เป็นไปตามมาตรฐานการรับรองจากสภาวิศวกรนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีอุปกรณ์ที่นะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าทันสมัยสำหรับในการวิเคราะห์ขั้นสูงนี่ฮะน้องๆก็จะได้มีโอกาสในการเข้าไปใช้นะครับกับศูนย์บริการการทดสอบของศูนย์เครื่องมือ
อืม อืมนะคะ
นะครับก็จะเป็นงานโปรเจกต์งานวิจัยของคณาจารย์นี่แหละนะครับที่จะมอบหมายให้น้องๆชั้นปีที่4นะครับได้ทำโปรเจกต์พิเศษปัญหาพิเศษนะครับน้องๆก็จะได้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่น้องๆจะได้มากกว่ามหาลัยอื่นๆด้วยนะครับ
นะคะ คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีอุปกรณ์เครื่องมือขั้นสูงอะนะคะมีมูลค่าเยอะๆเพราะฉะนั้นน้องๆไปเจอในสถานประกอบการในโรงงานในหน่วยงานที่น้องๆทำงานก็จะได้ใช้เครื่องมือเป็นแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเครื่องมืออื่นที่หน่วยงานเขามีได้ด้วยนะคะนี่คือข้อดีมาก
ใช่ครับทีนี้หลักสูตรเรามีการปรับปรุงตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมโยธาเนี่ยนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเข้ามาเรียนในปี
ๆค่ะ
65 เนี่ยนะครับหลักสูตรน้องๆเนี่ยจะได้มีรายวิชาชื่อว่า
ค่ะ
Capstone Design
อืม
นะครับเป็นรายวิชาที่ใหม่มากๆนะครับสำหรับวิศวกรรมโยธาที่ประเทศไทยนะครับอาจจะมีหลาย ไม่กี่มหาลัยในประเทศนะครับที่ใช้รายวิชานี้นะครับเป็นรายวิชาที่ว่าด้วยเรื่องการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ต่างๆนะครับตั้งแต่
โอ้ ค่ะ
ปี 1 ถึงปี 4 นะครับมาทำเป็นโปรเจกต์นะครับอาจารย์ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเป็นโจทย์ตั้งแต่ต้นเทอมเลยนะครับว่าให้ไปออกแบบนะครับอาคารสูงกี่ชั้นนะครับนักศึกษาก็จะต้องย้อน
อื ม
ไปหาความรู้ตั้งแต่ว่าการออกแบบอาคารสูงจะต้องมีกฎหมายข้อใดบ้างนะครับหลักการการออกแบบฐานรากมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
หรือว่าการออกแบบจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐใดๆบ้างนะครับนักศึกษาก็จะต้องใช้ ความรู้ต่างๆนะครับฝึกฝนนะครับในการหาข้อมูลนะครับจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากผู้รู้นะครับมาทำเป็นโปรเจกต์นะครับโดยมีรุ่นพี่วิศวกรรุ่นพี่ที่จบไปทำงานแล้วเนี่ยรุ่นพี่ศิษย์เก่าแล้วเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยง
อืม
นะอันนี้เป็นรายวิชาของวิศวกรรมโยธานะครับ
โอ้โห วิศวกรรมโยธาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นหลักสูตรที่ เป็นรายวิชาที่เปิดใหม่สำหรับน้องๆเลยนะครับ
อืม นะคะ
แล้วก็มีหลักสูตรปิโตรเคมีและโพลิเมอร์นะครับก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการสังเคราะห์สารต่างๆวัสดุธรรมชาตินำมาคิดค้นประดิษฐ์นะครับหรือว่าตอนนี้เรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่นะครับตอนนี้พลังงานสะอาดใช่ไหมครับในแบตเขาเรียกว่าพลังงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
รถไฟฟ้านะครับก็จะต้องวิ่งด้วย
อืม
แบตเตอรี่นะครับตอนนี้เรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้าง
ค่ะ
วัสดุในการเก็บประจุไฟฟ้านะครับ
อืมอิเล็กโทรดพวกน่ี้นะคะพวกถ่านกัมมันที่ต้องมาใช้อะไรสักอย่างนะคะที่ทำจากวัสดุของบ้านเราได้
ดังนั้น ใช ใช่ครับ ใช่
น่าสนใจมากนะคะนี่คือแค่รายละเอียดเล็กน้อยๆแต่ว่าต้องบอกว่าในแต่ละ หลักสูตรเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่ารายวิชาย่อยๆลงไปให้น้องเลือกอีกใช่ไหมคะท่านอาจารย์เหมือนกับอย่างโยธาเนี่ยก็จะมีวิศวกรรมโยธาทางด้านน้ำทางด้านอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
ครับก็ถ้าโยธาเนี่ยนะครับ เอาถ้าเราแยกย่อยนะฮะเราก็จะมีโยธาทางด้านโครงสร้างโยธาทางด้านปฐพีโยธาทางด้านน้ำโยธาทางด้านบริหารการก่อสร้าง
อืมแยกย่อยลงไป อ๋อ อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือนักศึกษาทุกคนจะต้องผ่านการเรียนทั้ง4แขนงนี้
พื้นฐานไว้ก่อน แล้วจะชอบอะไรทางหลังก็จะได้ลงลึกได้เป็นเอกวิชาของเราได้นะคะ
ใช่ครับ
นี่คือภาพรวมใหญ่ๆกว้างๆที่จะได้เห็นว่าวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยลักษณ์เป็นอย่างไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้น้องๆหลายๆคนผู้ปกครองอาจจะแบบ สนใจแล้วก็อยากรู้ค่ะอาจารย์แล้วสถานการณ์โควิด -19 ณตอนนี้นะคะ การจัดรูปแบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยของเราค่ะในหลักสูตรในสำนักวิชาเนี่ยเรามีรูปแบบยังไงบ้างคะอาจารย์
รูปแบบการเรียนเดี๋ยวอาจารย์แบ่งเป็น 2กรณีนะฮะก็คือกรณีของการเรียนในรายวิชาบรรยายนะครับเรามี
อืม ได้ค่ะ อือฮึ
การจัดการเรียน ทั้งออนไลน์และ onsite นะครับออนไลน์ก็คือการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับส่วน onsite ก็คือนักศึกษาเนี่ยมานั่งเรียนในห้องเรียนนะครับนักศึกษาที่จะเข้ามานั่งเรียนในห้องเรียนได้เนี่ยก็จะต้องมีการคัดกรองตามระเบียบของมหาวิทยาลัยก็คือจะต้องเป็นนักศึกษาที่ผ่านการฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับตามเงื่อนไขนะครับพอนักศึกษา กรอกข้อมูลเข้าไปในระบบแล้วน้องนักศึกษาจะได้ W
มีพาส
Pass ขึ้นมาเพื่อเป็นใบเบิกทางในการเข้าห้องเรียน
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนะครับในรายวิชาของปฏิบัติการนะครับเราก็ในรายวิชาปฏิบัติการซึ่งมีความสำคัญต่อวิศวะเนาะเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะต้องมาฝึก
อืม ค่ะ
skill การใช้เครื่องมือการหาผลค่าทดสอบต่างๆด้วยมือของน้องๆเองเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะเข้ามาเรียนในห้องแลบปฏิบัติการได้น้องๆก็จะต้องมีการตรวจ ATK นะเพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับว่าน้องๆเนี่ยมีความปลอดภัยที่จะมารวมกลุ่มกันในห้องเรียนได้นะครับอาจารย์ก็จะได้มีความสบายใจน้องๆก็จะได้มีความสบายใจด้วย
อืม ค่ะ อืม สบายใจทั้งคู่เนาะนะคะมาเรียนด้วยกัน
ใช่ครับ นะณตอนนี้ก็คือเรามีการจัดการเรียนการสอนทั้ง2รูปแบบก็คือทั้งออนไลน์และ onsite
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองพร้อมแล้วมีวัคซีนพร้อมและสามารถสมัครใจที่อยากจะมา onsite มาเจอเพื่อนๆมาเจออาจารย์ก็มาเรียนได้ส่วนใครที่บอกว่า ไม่อยากมาเรียนไม่สบายใจใช้คำว่าไม่สบายใจก็ดีเหมือนกัน
ไม่สบายใจ อ่า
<laughs> อาจารย์ก็เราสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้เพราะอาจารย์ก็จะมีอุปกรณ์ในการบันทึกวิดีโอก็ดีหรือว่าบางรายวิชาอาจารย์ก็จะสดตรงนั้นเลยเปิดทั้งออนไลน์แล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
onsite ให้น้องได้เลยนะคะนี่คือความสะดวกของเราอาจารย์คะช่วงท้ายๆ5นาทีสุดท้ายยังพอมีเวลาค่ะหลายๆคนก็อาจจะกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วมาถึงการปรับตัวนู่นนี่นั่นนะคะอาจารย์เพราะว่าต้องเปลี่ยนจากชีวิตวัยมัธยมเข้ามหาลัยนะคะมีเคสที่เราต้องน้องๆมีความต้องการที่อยากให้อาจารย์ช่วยเหลือหรือว่าดูแลอะไรเป็นพิเศษอย่างนี้ไหมคะแล้วเรามีวิธีการดูแลน้องยังไงอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับ การแนวปฏิบัติของการดูแลนักศึกษาของวิศวะเนี่ยนะฮะเราก็ดูแลกันอย่างโดย มีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นหลักก่อนนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาน้องๆเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้อาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาสมมติ
อ๋อมีอาจารย์ที่ปรึกษาเลย
น้องอยู่หลักสูตร เคมีนะครับน้องก็จะได้อาจารย์เคมีเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ที่ปรึกษาอ๋ออาจารย์ในหลักสูตรเลย
ครับก็ใช่ครับอาจารย์ก็จะให้เบอร์ติดต่อนะครับให้ไลน์ให้ Facebook ในการ ติดตามนะครับณปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์ทุกท่านก็จะมีนักศึกษาอยู่กับตัวเองประมาณ20คนนะครับก็จะสามารถมีความใกล้ชิดนะฮะนักศึกษาสามารถทักไปใน
อืม ใกล้ชิดกันหน่อย
inbox ของ Facebook ได้เลยโดยตรงนะครับ
อือฮึค่ะ
อยู่ที่นี่นะครับสบายใจได้ครับน้องๆว่าเรามีความสนิทสนมระหว่างนักศึกษาเองนะครับหรือว่าตัวคณาจารย์เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีกลไกอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ๆนักวิชาการ
อืม อ๋อ
นะฮะ บางทีน้องนักศึกษาไม่กล้าทักหาอาจารย์โดยตรงนะครับก็จะผ่านไปที่พี่นักวิชาการ
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วพี่ นักวิชาการของวิศวะเนี่ยก็คือ ศิษย์เก่าเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่
ในหลักสูตรนั้นๆแหละ
อา
มาสมัครงานมาช่วย
มาช่วยงานตรงนี้แล้วก็จะได้ความรู้สึกเหมือนเราปรึกษารุ่นพี่นั่นเอง
งานอาจารย์ ใช่ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่ามาอยู่ที่นี่มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตเรามีคนที่จะให้น้องๆปรึกษาได้ตลอดเลยแล้วส่วนใหญ่น้องๆดึกดื่นยังไงน้องทักไปได้เลยอาจารย์พร้อมเมื่อไหร่อาจารย์ตอบข้อความอาจารย์โทรกลับได้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ด้วยผู้ปกครองเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ที่สำคัญค่ะอาจารย์ในเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
การเรียนรู้อยู่อาศัยในมหาวิทยาลัยของเรานี่ให้อาจารย์เล่าภาพรวมอีกสักนิดนึงดีกว่าเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศความสวยงามของมหาวิทยาลัย Walailakของเรานะคะ
อืม ครับก็ที่วิศวกรรมโยธามหาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทุกๆหลักสูตรเนี่ยนะครับเป็นหลักสูตร3ภาคการศึกษานะฮะน้องๆถ้าหากได้มาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรา มีการ สนับสนุนมีสิ่งสนับสนุนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับตามที่ท่านอธิการกล่าวไว้นะครับว่าเป็นสวนที่มีความสวยงามร่มรื่นนะครับมี
<laughs> ค่ะ อืม
สถานที่มีลู่ทางเดินลู่วิ่งนะครับให้นักศึกษาสามารถออกกำลังกายยามเย็นได้นะครับหลังจากที่เราเรียนมาหนักๆนะฮะและถ้าในสภาวะปัจจุบันนะครับเราก็ยังมี
ค่ะ อืม
สระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับมีลู่วิ่งยางที่ได้มาตรฐานโอลิมปิกนะครับมีสนามฟุตซอลนะครับมีโรงยิมแบดมินตันนะครับที่จะคอยสนับสนุนทางด้านการใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืม ทุกอย่าง อือฮึค่ะ
นะนอกจากนี้ทางด้านการเรียนนะครับในระหว่างวันนะครับน้องนักศึกษามาเรียน8โมงถึง10โมงรอเรียนบ่ายโมงไปไหนดีนะครับเรามีศูนย์บริการ
อืม
เขาเรียกว่าศูนย์บรรณสารนะครับศูนย์บรรณสารนะครับที่จะคล้ายๆกับเป็นห้องสมุดติดแอร์ขนาดใหญ่นะครับที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับให้น้องนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการในการพักผ่อนการดูหนัง
อืม อืม
การเล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรือว่า
พร้อมมาก
มีหนังสือให้นักศึกษาสืบค้นมากมาย
อื นะคะแค่2อย่าง3อย่างนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตที่ทำให้น้องๆมีความสุขได้จริงๆแล้วมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมาก
มีอีกเพิ่มเติมกลับไปหอพักเรามีอะไร
นะคะ เอาไปหอพักด้วย
กลับไปหอพักเรามีหอพักที่ WU Resident นะครับที่มีความทันสมัยมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความสวยงามนะครับหน้า
ค่ะ อือฮึนะคะ
WU Resident เรามีเขาเรียกว่าร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อชื่อดังเยอะแยะ
นะครับชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองเป็นท็อปนะครับมีเซเว่นนะครับหรือว่า
<laughs> อ่าอ่า ค่ะ
Family Mart นะครับเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับพร้อมที่จะบริการนักศึกษาให้ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้อย่างมีความสุขนะครับ
นะคะนี่คือ ทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้การใช้ชีวิตนะคะการเรียนรู้อยู่อาศัยที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตลอด4ปีที่น้องๆมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนั่นเองอาจารย์คะท้ายๆแล้วค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเรามีช่องทางไหนบ้างคะตอนนี้
เรามีช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ของสำนักวิชานะครับก็เรามีหลายหลักสูตรนะครับ
Facebook ของแต่ละหลักสูตร มีของแต่ละวิชาด้วย ค่ะ
เอาเป็น Facebook รวมก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
Facebook หลักเนี่ยก็คือ School of Engineering
ค่ะ
and Technology นะครับวลัยลักษณ์
อืม
University นะครับอันนี้ก็จะเป็น Facebook หลักเลยนะครับที่จะรวบรวมข่าวสารของ หลักสูตรย่อยๆ
ค่ะ
เอามาแชร์ไว้บน Facebook อันนี้
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือในแต่ละหลักสูตรก็มี Facebook ของหลักสูตรเองที่จะมีพี่ๆนักวิชาการคอยเป็นแอดมินแล้วก็มีอาจารย์ที่จะคอยตอบคำถามน้องๆได้
ครับ ถูกต้องครับ
สงสัยอะไรถามได้เลยมีทุกช่องทางตอนนี้สะดวกสบายมากๆนะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจและน่าเรียนมากๆค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะท่านรองคณบดีจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัมปนาทสุขมากขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณมากครับ
เวลาเราหมดค่ะคุณผู้ชมคะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้หลักสูตรดีๆแบบนี้จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ใหม่นะคะวันนี้ดิฉันชลธิชาลิมปิตินะคะผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ